โอ๊ย โอ๊ยมีลูกค้ามาเช็คอินค่ะ
ขอเตียงเดี่ยวห้องใหญ่ค่ะ
โอ๊ยราคาอยู่ที่พัน สามพันค่ะ
ที่นี่สามพันหรอคะ ทำไมแพงจังเลยอะคะ
ก็ช่วงนี้เนี่ยห้องเตียงเดี่ยวธรรมดาเนี่ยมันเต็มค่ะเหลือแต่ห้อง วี ไอ พี แล้วก็ช่วงนี้ก็เทศกาลด้วยนะคะราคาก็เลยขึ้นค่ะ
เหรอคะ ก็ได้ค่ะ ฉันเอาห้องนั้นละค่ะ
ผู้จัดการคะ ห้องธรรมดายังมีอยู่นะคะ
หรอ สงสัยระบบมันรวนมั้ง
คุณผู้หญิงเอาห้องธรรมดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณผู้หญิง นี่เป็นคีย์การ์ดนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวกระเป๋ายกไปให้นะคะ
แกนี่มันสอนรู้สอนเห็นจังเลยเนาะ
ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่อะค่ะ
หน้าที่อะไรของแก แกรู้ไหมที่แกทำเนี่ยมันทำให้ฉันต้องเสียรายได้ไปพันห้าเลยนะ งั้นฉันจะหักเงินเนี่ยจากเงินเดือนของแก
ท่านประธานครับ วันนี้ท่านประธานไปตรวจโรงแรม เค แอล เค ใช่ไหมครับ ต้องการให้ผมตามคนไปต้อนรับไหมครับ
ไม่ต้องอ่ะ ช่วงนี้โรงแรมเราโดนร้องเรียนมาเยอะ ฉันอยากจะมาดูให้เห็นกับตาซะหน่อย ว่าใครกันแน่ทำให้ชื่อเสียงเราพังแบบนี้ อ๋อ และไม่ต้องบอกนะ ว่าฉันจะมา ถ้ามีคนถามบอกว่าฉันจะเข้ามาพรุ่งนี้ตอนเย็นๆก็แล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเรียกผู้จัดการมาหาฉันที่ห้องห้าหนึ่งแปดที เข้ามาได้
มีปัญหาอะไรไม่ทราบคะ
ห้องไม่สะอาด ถังขยะไม่ได้เท แล้วบนเตียงก็มีซากแมลงสาบตายด้วยอ่ะ
พอดีว่าช่วงนี้อากาศมันชื้นนะคะมันจะมีแมลงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าห้องเราเนี่ยทำความสะอาดตามมาตรฐานทุกห้องเลยนะคะ
ทำความสะอาดให้ฉันใหม่
ได้ค่ะทางเราเนี่ยมีบริการทำความสะอาดแบบพรีเมียมแต่ว่าบริการส่วนนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายนะคะครั้งละ หนึ่งพัน บาทรับบริการเลยไหมคะ
อะไรนะ ให้ทำความสะอาดใหม่แค่เนี้ย ยังคิดเงินด้วยเหรอ งั้นฉันไม่พักละ เดี๋ยวคืนเงินให้ฉันด้วย
คืนไม่ได้ค่ะ ในกรณีที่จ่ายเงินแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเข้าพักหรือไม่เข้าพักทางเราก็ไม่มีนโยบายคืนเงินค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณผู้หญิงคะ ทำความสะอาดห้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ ฟรีนะคะ ไม่คิดเงินค่ะ
ขอบใจจ้ะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อมุก ขอบใจนะ
เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
จ้ะ
แกจะพาเช็ดตัวไปไหน
เอาไปให้ห้องห้าหนึ่งแปดค่ะ คือเขายังไม่ได้ผ้าเช็ดตัวใหม่ มุกก็เลยว่าจะไปให้ค่ะ
งั้นแกก็เอาผืนนี้ไปให้มันแล้วกัน
แต่ผืนนี้มันใช้แล้วนะคะผู้จัดการ เราก็ต้องเอาผืนใหม่ไปให้เขาสิคะ
ทำตัวเป็นคนดี อยากเป็นนางเอกมากเหรอ งั้นแกก็จ่ายมาสองร้อยสิ แล้วฉันจะให้แกเนี่ยเอาผืนใหม่ไปให้มัน
ทำไมต้องจ่ายด้วยล่ะคะ
ฉันจ่ายเอง สองร้อยใช่ปะ โอนแล้วนะ
คุณผู้หญิงต้องการเปลี่ยนชุดเครื่องนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ รบกวนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ฉันหน่อยเพราะว่าฉันเผลอทำกาแฟหกใส่อะค่ะ
ได้ค่ะ งั้นทางเราเนี่ยมีให้เลือกสามแบบนะคะ จะมีแบบชุดเครื่องนอนธรรมดา ชุดเครื่องนอนคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดเครื่องนอนแบบผ้าไหม ต้องการเปลี่ยนแบบไหนดีคะ
เอาเป็นผ้าไหมค่ะ
ได้ค่ะ
ฉันเช็คเอาท์ค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้คนขึ้นไปเช็คห้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นอนเป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหม
สักครู่นะคะ
ดี
คุณผู้หญิงที่เข้าพักห้องห้าหนึ่งแปดใช่ไหมคะ ทางเราได้ตรวจสอบแล้วนะคะ พบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยได้ใช้ชุดเครื่องนอนที่เป็นผ้าไหมพิเศษ ราคาชุดละ ห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนนี้ต้องชำระเงินนะคะ ไม่ทราบว่าจะชำระแบบไหนดีคะ
ชุดเครื่องนอนนี่ไม่ได้ใช้ฟรีหรอคะ แล้วเมื่อวานไม่เห็นบอกเลยนะคะว่าต้องจ่ายเพิ่มอะไรด้วยอะ
นี่ค่ะ ในรายละเอียดเนี่ยก็เขียนไว้แล้วนะคะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กไป คุณผู้หญิงก็เลยไม่ทันได้สังเกตหรือเปล่าคะ
โอ้โห ตัวหนังสือเล็กขนาดเนี้ย ใครจะไปมองเห็นคะ นี่โกงเก่งจังเลยนะคะที่เนี่ย
ก็คุณผู้หญิงเป็นคนเลือกเองไม่ใช่เหรอคะ ที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมระดับห้าดาว ถ้าคุณผู้หญิงไม่มีเงินตั้งแต่แรกเนี่ย จะมาเข้าพักทำไมล่ะคะ ยังไงก็ต้องชำระส่วนนี้นะคะ
ไม่จ่ายค่ะ เรียกผู้ดูแลมาเลยค่ะ ฉันจะคุย
ฉันเนี่ยแหละค่ะผู้ดูแลตอนนี้ ยังไง ห้าพันแปดร้อย บาทต้องชำระนะคะ ไม่มีลดทอนแม้แต่บาทเดียว
นี่คุณ
หรือว่าจะไม่จ่ายก็ได้นะ งั้น ฉันจะขอยึดกระเป๋านี้เพื่อเป็นหลักประกันแล้วกันนะคะ
แน่ใจนะคะว่าจะยึดกระเป๋าฉันอะ
ก็แค่กระเป๋าเก่าๆโทรมๆใบนี้น่ะเหรอคะ คิดว่าตัวเองใหญ่โตมาจากไหนคะ ฮะ คุณคือ ประธานบริษัท เค แอล เค เหรอ
ค้นกระเป๋าของลูกค้าโดยพลการ โรงแรมนี้เขาบริการกันดีจริงๆเลยนะคะ
ท่านท่านประธานคะคือฟังดิฉันอธิบายก่อนนะคะคือ ฮัลโหล
แบม วันนี้ตอนเย็นท่านประธานบริษัทจะมาตรวจสอบโรงแรมนะ อย่าทำเรื่องอะไรไม่ดีล่ะ เข้าใจไหม
ฮะ ท่านประธาน ท่านประธานจะเข้ามาตอนเย็นเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันเนี่ยเป็นคนรู้จักกาลเทศะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้อนรับท่านประธานอย่างดีเลย นี่คิดว่ามีแค่นามบัตรปลอมๆเนี่ยก็แกล้งเป็นท่านประธานได้แล้วเหรอ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นด้วยขนาดนั้นหรอกนะรีบใส่หัวไปซะ
ค่ะ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ และฉันจะรอดู ว่าถ้าเราเจอกันอีกครั้ง ยังจะกล้าพูดแบบนี้ไหม
ถ้าตอนเย็นฉันไม่ติดว่ามีต้อนรับท่านประธานเนี่ยฉันไม่ปล่อยแกไว้นะไอ้ป้าเอ้ย
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิง กระเป๋าค่ะ
เอาออกมาได้ยังไงอะคะ ก็ผู้จัดการคุณ
นี่เป็นกระเป๋าของคุณผู้หญิงนะคะ ดิฉันก็ต้องเอามาคืนเจ้าของสิคะ
ขอบคุณนะ แต่ว่าผู้จัดการเธอเนี่ยทำไมนิสัยแย่จังเลยอะหยาบคายด้วย ไม่มีใครเตือนเขาบ้างเลยเหรอ
ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เขาเส้นสายใหญ่มากเลยอะค่ะ ต้องขอโทษคุณผู้หญิงด้วยนะคะ ที่ทำให้เจอประสบการณ์แย่ๆแบบนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ยังไงก็ขอบใจนะ เธอเนี่ยนิสัยดีจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ แกมีสิทธิ์อะไรไปคืนกระเป๋าให้มัน
ผู้จัดการคะ ถ้าผู้จัดการยังบริหารโรงแรมแบบนี้เนี่ย อนาคตโรงแรมของเราจะเสียชื่อเสียง แล้วก็จะไม่มีใครมาใช้บริการนะคะ
ฉันจะบริหารยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของฉันแกไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน ถ้าเกิดว่าแกเนี่ย ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านมาก แกไม่ต้องเป็นพนักงานต้อนรับแล้ว ฉันจะให้แกเนี่ยไปเป็นแม่บ้านแทน
ผู้จัดการ
แบม นี่แกไม่ได้ก่อเรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยก็แค่ตอนเช้าเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยไอ้ห้องห้าหนึ่งแปดเนี่ยมันเรื่องเยอะแต่ว่าฉันก็ไล่มันออกไปจากโรงแรมแล้ว
โห หาเรื่องนี้ทุกวันเลยนะแกเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงหรอกก็แค่ตาแก่ขี้เหนียวคนนึงเอง
อืม งั้นก็ดี แต่ถ้ารับประทานมาเนี่ยแกช่วยพูดจาหวานๆนอบน้อมให้หน่อยฉันขอแค่ทำให้ท่านประธานพอใจ แล้วเราก็จะมาบริหารโรงแรมนี้ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะซื้อมาเป็นของตัวเอง
จริงเหรอพี่
จริงสิ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน ยินดีมากเลยนะครับที่มาดูงาน
สวัสดีค่ะท่านประธานเป็นเกียรติมากเลยนะคะ
เธอนี่ท่าทางจะสายตาไม่ดีจริงๆนะ ถึงขนาดมองไม่ออก ว่าฉันเป็นใคร
ฮะ ไม่จริงอ่ะ อีป้าป้า
ใช่ อีป้านั่นที่เธอดูถูกแล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมนี้ด้วย
ท่านประธานหมายความว่าไงล่ะครับ
ก็หมายความว่าพวกคุณสองคนจะหมดสิทธิ์ในการบริหารโรงแรม ส่วนนี่ คือเอกสาร เป็นคำสั่งที่จะถอดคุณออกจากตำแหน่งครับคุณแบม และคุณขนุน คุณจะไม่มีสิทธิ์ในการบริหารโรงแรมอีกต่อไป
แต่ไม่ได้นะคะคือพวกเราก็ทำงานหนักให้พวกคุณมาตลอดเลยจะไล่ออกแบบนี้เลยเหรอคะ
หนักเหรอ หนักเอาเปรียบคนอื่น หรือว่าหนักโกงคนอื่นกันแน่ และที่เคยไล่ฉันออกจากโรงแรมเนี่ยนะ วันนี้ ฉันจะไล่เธอออกจากที่ของฉันบ้างมันจะเป็นอะไร อติลูก เดี๋ยวลูกแจ้งฝ่ายกฎหมายเลยนะ ว่าห้ามคนชื่อแบมกับขนุนเข้ามาเหยียบโรงแรมเราอีก
ไม่ไม่ได้นะคะคือก็มันก็แค่เรื่องพูดไม่พอนิดหน่อยเองก็ขอโทษไปแล้วไงคะ
ฉันก็ต้องขอโทษผู้จัดการด้วยนะคะ ที่พูดไม่ดีใส่อ่ะ แต่ว่าฉันก็ดีใจนะคะที่ความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เธอทำถูกแล้วละมุก สังคมเราต้องการคนแบบเธอมากกว่า อติลูก เดี๋ยวยังไงแม่ฝากลูกดูแลโรงแรมเราด้วยนะ แม่เชื่อมั่นว่าลูกอ่ะสามารถบริหารจัดการโรงแรมเราให้กลับมาเป็นที่พักของคนจริงใจได้อีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
ไอ้พวกโลกสวย คอยดูเหอะพวกแกเนี่ยไม่มีทางมีวันเจริญหรอก
บริการด เอาตัวมันออกไป
แกทำอะไรน้องสาวฉันเนี่ยเฮ้ย
คุณผู้หญิงคะ ดิฉันดีใจนะคะ ที่ได้รู้จักกับคุณผู้หญิงอะค่ะ
ยินดีจ้ะ เธอเป็นคนดี คนดีอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็น่าอยู่นะ